ภาวนี ลุงขอร้อง หยุดเถอะนะ เรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วนะภาวนี
เรื่องมันไปกันใหญ่ จนไฟไหม้สำนักงานที่ดินเลยใช่ไหมคะ คุณลุงไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเหรอคะ ทั้งเรื่องคอร์รัปชันที่หนูพูดไป เรื่องนายศิวะ เรื่องปลัดสันติ มันเป็นหน้าที่ของนายกเทศมนตรีอย่างคุณลุงไม่ใช่เหรอคะ คุณลุงรู้ไหมคะ ตอนที่คุณลุงได้ตำแหน่งนายกเทศมนตรีใหม่ๆ หนูภูมิใจในตัวคุณลุงมากเลยนะคะ จนมาถึงในตอนนี้ หนูก็ยังเชื่อมั่น แล้วก็ยังอยากภูมิใจในตัวคุณลุงอยู่นะคะ
คุณพี่อำพันธ์เนี่ยเขาเป็นคนรักหลานค่ะก็อย่างที่บอกรักมากๆเลยมีอะไรก็ทุ่มเทตลอด
นี่ ฉันขอย้ำเธออีกทีนะ ถ้าภาวานีรู้เรื่องเมื่อไหร่เนี่ยเธอเก็บของออกจากบ้านฉันไปเลย
เห็นไหมคะ เป็นอย่างที่บอก
ฉันก็ไม่ใช่คนที่เขียนด้วยมือลบด้วยเท้าหรอกค่ะ ถ้าไม่เหลืออดจนเกินไป
ยังคงเป็นคำถามว่าต้องทำดีเท่าไหร่ เพราะที่เคยทำไปไม่เคยได้กลับมา มันฟ้า